เดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนเดี๋ยวก็ตื่นเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวลำบากเดี๋ยวสบายเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวต้องไปสู้โลกหน้าเดี๋ยวต้องลาจากโลกนี้รีบเร่งแต่ความดีอย่ารอรีว่าเดี๋ยวทำเป็นคนสวยสวยด้วยศีลไม่สิ้นสวย เป็นคนรวยรวยความดีมากมีค่าเป็นคนเก่งเก่งอภัยใจเมตตาเป็นคนกล้ากล้าลดชั่วกลัวทำเลวิจารณ์คนอื่นทุกวันใจของเรานั้นจะต่ำลงทุกวันแต่ถ้าเราวิจัยวิเคราะห์ตัวเองทุกวันใจของเราจะสูงขึ้นทุกวันถ้าไม่มีคน มาทำให้เราโกรธเราก็จะไม่รู้เลยว่าระดับจิตของเรานั้นอยู่ตรงไหนและถ้าไม่มีใครมาทำให้เราทุกข์ใจเราก็จะไม่รู้เลยว่าตัวเองนั้นยังจะมีอะไรที่ต้องพัฒนากำไรชีวิตขกอคิดดีๆ ไม่ว่าภายนอกเราจะอยู่กับคนมากแค่ไหนก็ตามแต่ภายในนั้นเรายังอยู่ตัวคนเดียวเสมอเราจงหาวิธีรักตัวเองให้เจอก็เพราะว่าไม่มีใครในโลกนี้ที่จะอยู่กับเราสม่ำเสมอเท่ากับตัวเราเองจงหาวิธีรักตัวเองให้เจอเกลียดเขาเราจะทุกข์ เมตตาเขาเราสุขเองขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าเกลียดเขาเราจะทุกข์แต่ถ้าเราเมตตาเขาเราจะสุขเองคนเราฝึกเดินจนเก่งได้ฉันใดเราก็สามารถที่จะฝึกใจเราจนเป็นสุขได้ฉันนั้นเช่นเดียวกันอย่าลืมว่า ความตายนั้นเป็นเรื่องธรรมดาแต่การได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่าในปัจจุบันขณะเป็นเรื่องอัศจรรย์เราอย่าถือโทษโกรธคนที่ไม่คู่ควรเราอย่าตีตรวนตนไว้กับอดีตชะตาเราอย่าให้ใครมาเขียนขีดอย่าเอาคำที่เหมือนมีดมากรีดใจ แต่หากเราคิดว um. ่า <actually> ต <meets term> ัวเราเองมีค่าเพราะมีเงินแต่ถ้าไหนเงินหมดคุณค่าเราก็หมดแต่หากเราคิดว่าตัวเองมีค่าเพราะหน้าตาดีวันไหนเราแก่ลงจนหน้าตาไม่ดีคุณค่าเราก็หมดแต่ถ้าตราบใดที่เรารู้ว่าตัวเองมีคุณค่าเพราะเป็นคนดีตราบใดที่เรายังมีความดี เราก็จะมีคุณค่าได้ตลอดไปไม่มีชีวิตใครในโลกใบนี้ที่มีแต่ความสุขตลอดชีวิตในชีวิตเรามีทั้งทุกข์มีทั้งสุขแต่อยู่ที่เราคิดว่าจะผ่านพ้นมันได้อย่างไรคนที่พบปะกับเรามีมากแต่ที่รู้ใจเรานั้นจริงๆมีน้อยคนที่พูดกับเราก็มีมากเช่นเดียวกันแต่ที่คำจุนเราก็มีน้อย คนที่เข้าใจเรานั้นก็มีมากแต่ที่เชื่อมั่นในตัวเราก็มีน้อยเพราะอย่างนี้เราเมื่อเจ็บเองก็ต้องรักษาเองร้องไห้ก็ปลอบใจตัวเองถ้าไม่มีใครเข้าใจก็จงเข้าใจตัวเองถ้าไม่มีใครช่วยเหลือก็จงเป็นผู้อุปถัมภธตัวเองของดีที่สุดวันหนึ่งก็ต้องสูญเสียมันไปความรู้สึกที่ดีที่สุดวันหนึ่ง มันก็อาจจะลืมๆกันไปคนที่รักที่สุดวันหนึ่งก็ต้องพร,ราชจากกันไป